แล้ว มาแล้ว นี่ลงมาแล้ว
ลงแล้ว ดิ่งแล้ว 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 ใช่ล่ะ คุณครับ นี่ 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 โอ้ ใช่ล่ะ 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 นี่น่ะ นี่น่ะ โอ้ แมงกะนุน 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 นี่น่ะ น่ะ โอ้ ตัวใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ส่ำนิ้วมือนี่พี่น้อง สวัสดีครับผม บ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปหากินยามค่ำยามคืนครับ ส่วนสิเป็นอีหยังนั่น ติดตามกันนะครับ ติดตามครับ สวัสดีครับผม บ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิถีชีวิตอีสานบ้านๆ เฮาครับผม ใต้อุดรครับผม บ้านผมครับ แต่แถบนี้นครพนมบ้านเมียนะครับ บ้านแม่บ้านน่ะ เขาจะเรียกว่าแมงกะหนุนว่าซั่น ตัวมันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวถามเพิ่นกันนะครับเด้อ วิธีการเอามัน เอาของพวกนี้ เอาจั่งใด ติดตามกันครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับ ทีมงานออกนำหน้าไปแล้ว พรานแกะ บ่าวโยครับ ได้ดาราหน้ากล้องมาใหม่ผู้หนึ่งครับ เสือบูมครับ หลานชายน้อยครับผม มันกลางคืนภาพบ่ชัดปานใด เดี๋ยวขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามกันทีหลัง ก็ฮอดหมายฮอดบ่อนครับ บ่อนไต่บ่อนก้านซะก่อน นั่นครับพี่น้อง ฮอดแล้ว บ่อนหมายแล้ว บ่อนที่สิไต่ บ่อนที่สิก้านแล้ว
ลองเซิร์ฟก่อน ยังไม่ถึงบ่อนหมายเลยนะครับ
แม่นบ่ เซิร์ฟเบิ่งก่อนเนาะ เลาะเบิ่งก่อน เอาเลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งครับ ส่องเบิ่ง
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังแย่งกันครับ แมงกะนุนกำลังแย่งกันครับ มันมีสองตัวเอง
ให้ละนอนบัดนี้เนาะ
เห็นไหมครับ แมงกะนุนแดงตัวใหญ่ใหญ่
ใบเป็นนี่ใช่ปะ มุมเลยวะ คือบ่เห็นนะ นี่บ่ เดี๋ยวครับ ไฟส่องอยู่นี่ครับ เอาแยกไฟออกนะโย
ใครไม่ได้แยงนะ
ไฟแยงมา
มองกันใครอยู่
อ๋อ โอเค โอเค
กูที่ใครกลางซอยแกอยู่นะ ใครเห็นนะ
นี่ครับ แมงจีนูนครับ แมงจีนูนครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ กล้องโฟกัสให้แล้วครับ นี่แหละครับ แบบนี้ครับ จีนูน จีนูนแดงครับ ออกมาป่นแซ่บๆ ครับ ขั่วกะแซ่บครับ ได้แล้ว ได้แล้ว คุณครับ
จีนูนโกะมาแต่
อยู่ไกลขนาดนี้
เบิ่งครับ ที่ที่เขาอยู่ครับ นี่ครับ ชัดเจนแล้วครับ เขากำลังเข้าฮูครับ ก็จะไปขัดความสุขเขาได้ครับ กำลังผสมพันธุ์กันครับ เข้าด้ายเข้าเข็มกันพอดีครับ
นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนนี้ต่อ
นี่ครับ อีกสองตัวนะ อยู่นี่นะครับ สิค่อยเก็บไปจังซี่นะพี่น้องเด้อ บ้านบ่าวเพชรก็ได้นะครับ ค่อยเก็บไป ค่อยเก็บไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอุปกรณ์นะครับ ให้โอกาสเบิ่งอุปกรณ์จักหน่อย มันจะเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ แต่จะมีขวดต่อเด้อ ใครสนใจอยากเอาไปปรับใช้ก็ได้นะครับ บ่าวเพชรว่าคักกันละนะครับ อุปกรณ์การไต้แมงจีนูนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ จังใดก็ได้ เอามาซัวมันเข้าเก็บซะก่อนนะครับ เอาไว้โดนบ่ได้
เดี๋ยวเพิ่นบินหนี เดี๋ยวเพิ่นบินหนี โคลสอัพให้เบิ่งเห็นชัดๆ สวะ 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 พี่ๆ ตัวหนึ่งลุง นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
เกือบไม่ได้
ผู้แขนยาวนี่ มือยุบออกก็ได้นี่
ครับ ได้ครับ อันนี้ขันท้ายครับ
ใช่ปะ ตัวใส่ก็บ่เห็น
โดนได้ขันหัว
นี่ครับ
มันก็อยากลง
ปิด ปิด ปิดไฟให้หน่อยที่สุด
บ่ มันลงเลยนะ นะขัน
นะครับ
มันจะลงตามไฟ ถ้ามันอยู่สูงมันลง บินลงเลยนะครับ แมงกะหนุนโตนครับ อันนี้
โตนเนาะ ซ้ำโปมือพี่เด้เนาะ
ใช่ แมงกะหนุนโตนครับ นี่ นี่อีกตัวครับ นี่ครับ แมงกะหนุนโตน เห็นไหม เอาแล้วนะ มันอยู่กอยางครับ แมงกะหนุนโตนมันจะชอบอยู่ตามกอยาง
ไม้ยาง ยางนานี่นะ
ครับ ต้นยาง
เป็นยางนา บ่แม่นต้นยางพาราเด้อครับ อันนี้ต้นยางนาครับ
นี่แมงกะหนุนโตน หายากครับ นี่ครับตัวนึง เห็นแล้ว เดี๋ยวเพิ่งมา โอ้ สองตัวครับ คู่กันเลย เอาแล้ว เรียบร้อย
เออ เสร็จโจร
แมงกะหนุนโตน
แมงกะหนุนโตน
โอ้ ตอนนี้พอเอาไฟนะ ให้มันบินลงมาครับ โดนไฟแล้วมันจะบินลงมานะ
นี่เด้ครับ เมื่อกี้นี่อยู่แถวนี้เด้ครับ บินลงมา
ยัง ยัง
อยู่ไสวะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงครับ
ไปแล้ว ผม
ลุงกดถ่ายอยู่นั่นน่ะ
ลงมาแล้ว นั่นน่ะ เอานั่น
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เอามาเบิ่งนะครับเด้อ มาเบิ่งในแมงกะหนุนโตนเป็นที่เลย
นี่ครับ
นะครับ
เฮ้ย เอ้า ตัวนั้นบินลงแล้วอะ
นี่ บินลง ตัวน้อยมันนะครับนี่ ตัวน้อยมันครับนี่
ตายแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวใหญ่มันดูครับบาดดิ
ตัวใหญ่ปะ
โอ้ ใหญ่อยู่เด้ครับเด้ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
มันมาตามไฟเลย ไฟ
โอเค เอาลงมา เอาลง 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 จะเอามาใส่ให้ครับ
ถ่ายเป็นแท็กเป็นแท็กไปลูก
อ๋อ ตัวนี้อีกตัวนึง บุ้ม
ไต่งอมๆ แล้วครับ ไต่งอมๆ แล้วครับ ครับ นี่ครับ
นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง
ครับ เอาไปแล้ว หลานน้อยเอาไปแล้ว จี้ลงตามไฟเลยครับ แม่เพิ่นนั่นนี่ครับ มานำไฟเลย คันมีไหลลงไฟเลย นั่นมาแล้ว มาแล้ว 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 จี้ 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 บูม พุ่น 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 บูม
ไปเลยลูก
เนี่ย ที่นี่แหละ
ลุงช่วงวอ
เห็นปะ บูม ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มือพีพีเบิ่ง นั่นครับ ครับ ครับ เนี่ย ซื้อเนี่ย ซื้อนี่ ซื้อนี่แหละ ออกขวามือจังไง ขวามือ ขวามือ ไม่เห็นเนาะ โอ้ ลงมุดไวขนาดพี่น้องเอ้ย มา มาลง
ลุ้นไปไง
คนเบิ่งกันเลยครับ
ยางเลาะครับ ยางเลาะ
คาแรคเตอร์ ไฟก็บ่มี ญาติไฟกันก็เลยบ่ได้ไปเข้านำเพิ่น บ่ เอาไม้ซัวเอา เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นสิลงคลิปอยู่ดอก อุปกรณ์ก็ได้
ตัวอยู่สูงมันก็ล่อลงมา ไฟล่อลงมา
เอาไฟล่อเอา คือเพิ่นเคยเฮ็ดหั่นแหละ
เห็นแล้วนะท่าน
บ่เห็นครับ
เลี้ยงหลานได้นั่น
ครับ
เขาไปไสกันเบิด
ตัวอยู่เทิงๆ พุ่นครับ มันสิซัวเอา
โอ้ มันบ่สนใจเลย เลี้ยงก็บ่เลี้ยงอยู่ดอกซุมื้อนี่ มันบ่คือตะกี้
โอ้ย เห็นปลาเนี่ย
มันบ่ได้อุ้มได้โอ มันคือตะกี้แล้วนี่ นอนเฝ้ามันไปไสซื่อๆ เอาโอเค คุณแค่นี้แหละ แบตไว้ ครับ ไปพ้อกันมื้อเช้าพุ่นล่ะ
เว้ย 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 บุ้ม ลงมาแล้ว ลง ขยับตัวแล้ว
ลงกันนะครับ เวลาเรียบร้อย
ยัง ใจเย็น โอ้ย คุณรู้มาแล้ว แม่นเหรอ
แม่น แม่นครับ แม่น
แม่นนะ แม่น แม่นนะจ๊ะ
แมงกอก แมงกอก
โอ้ นี่เราเนี่ย นี่ ลงแล้ว ปุ๊บ
อยู่ทางนี้บ่เห็นคลิป บ่เห็นภาพครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปทางพรานแกะเพิ่นครับ
มาเนี่ยจ้ะ
เห็นคือมันจกกินนี่ตัวหนึ่ง
แมงกอก
แมงกอก แมงกอก
แมงกอกก็เอาเลย
แมงกอกตัวผู้เมื่อกี้นี่
นี่นะ
แม่น
นี่ นี่ ตัวนึงเอานี่
กำลังลงบ่
ยังครับ กำลัง ตัวหนึ่งตา นี่กำลังลงแล้ว กำลังแล้ว ปิงแล้ว ปิงแล้ว มา ลง เมื่อยคอแล้วเนี่ย โอ้ ตาย
ก็สิได้แต่ละตัว
ไฟจุ่มๆ นี่บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้นมันลงนะครับ ไอ้บ่แม่นรอลุ้นมัน รอลุ้นแมงจีนูนลงเนาะครับเนาะ จีนูนขาวๆ ที่บ่าวเพชรเอาให้เบิ่งเห็นไหมพี่น้อง
อ่ะ ลงมา
นั่นแหละ ลง ถ้าอยู่สูงเฮาไม้เฮาบ่ถึงเฮาก็จี้ไฟล่อนะครับ เป็นวิธี
มาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว ไปแล้ว วีบ
แบบ
นี่ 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 นี่ครับ
ลงมาแล้วครับ มานี่ครับ
ดูนะ
หยิบครับ เลย
โอ้โห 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 โอ้โห
พี่น้อง
ไปแล้วครับ
เชี่ยมวยวะ
โอ้ คนเยอะๆ แมงกะหนุนเยอะ พี่น้องเอ๋ย
โอ้ นี่ตาเนี่ยลงมาเลย
โอ้ย เห็นบิน ตั๊กแตนกินแมงน้อย เพราะพี่น้องอันนี้มันครับ
เอามาแล้ว บูม ถ่าย
หนึ่ง สอง สาม ลงมา
เอาขึ้นมาก็ได้
นี่ดิ แมงหยังนี่ แมงหยังนี่
แตน
หลบตาไฟแล้วนะ
หนึ่ง สอง
นั่นแหละ สาม ตายนี่นะ ยังไม่ขยับเลย ขยับแล้ว มาแล้ว นี่ลงมาแล้ว
ลงแล้ว ดิ่งแล้ว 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 ใช่ล่ะ คุณครับ นี่ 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 โอ้โห ใช่ล่ะ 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 นี่น่ะ นี่น่ะ โอ้ แมงกะหนุน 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 นี่น่ะ น่ะ โอ้ ตัวใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ส่ำนิ้วมือนี่พี่น้อง โอ้ ตาย ตาย ตาย
เปื้อนหมด โอ้ มันออก
ลงมาอีก ทางครับ ทาง งัด ทางงัด ทางงัด ทางงัด
ไหน
นี่ใกล้ๆ นี่ เก้อๆ นี่
นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่
อ๋อ นั่นตัว
ใช่ล่ะ
นี่ลงมานี่นะครับ
ใช่ล่ะ
นั่นน่ะ
มุดอีกบ่ มุด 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 ไม่
บุ้ม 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 ปีด
บุ้ม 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 นี่ครับ ครับ ครับ ส่ำนิ้วก้อยพอดีครับ หยิบ
ก่อนนี้
ไม่แกะมา
เมื่อนี้ต้องใช้ยาหม่องนวดแล้วเด้อครับเด้อ ข้อนี่ เบิ่งแยนข้อตั้งเหมือนครับ เดี๋ยวสิแพนกล้องกันให้เบิ่งครับ ไม้ยางบ้านเฮาเลยครับ ภาษากลางเรียกยางนาว่าซั่น มันอยู่สวนกะยา ตอนนี้อยู่สวนกะยา แต่ก็เจ้าก็เอิ้นยางนาเหมือนเดิมนะครับ
หมดแล้วบ่ นี่ นี่ ไป ไป บูบู
ฮึบ
ไป ไป นู่น ไปนะ
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ เบิ่งเพิ่นลงเพิ่นกระหมุนเลยครับ
บินลงแล้ว
กำลังจะหลุด กำลังจะหลุด
ลงแล้ว
หลุด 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 ตึ้ง
ไปแล้ว
พี่ ทางพี่กับปึ๊บ พี่ อยู่พี่ จักเป็นหยัง จักตัวหยังครับ ต้องเบิ่งคนละมุมนี่
ตายนะแกนางตัดต่อ
ลงมาสั้นเอาก็ได้
แกน่ะมีนะ
ยังเล่นมาเป็นอยู่นี่
นั่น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  ลง กำลัง กำลังสิลง กำลังลง ลง ใช่ล่ะ
โอ้ หายเลย ลงเข้าไปนะกัน
จักลงซื่อใด
เงียบแล้วครับ
นั่นไงออก ตัวบักใหญ่เด้ บ่เห็นจ่อยพี่น้อง เข้าทางไฟขาว ไฟของบ่าวสัน
เสียงอยู่ไหม
บ่มีหม้อแบตหยังช่วย
บ่มีก็บ่หยังบุ บ่ได้บ่เป็นหยัง
โอเค
แต่ว่ามันสิลงนะ มันเกี่ยวนะ ไปทางไหน ขาวเนาะ
โอ้โห โอ้โห
บุ้ม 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 ตามไป
ตามมาก่อน ตามมาก่อน มา มา
เอาไปยังมันลงมาคนเดียวก็มี
ซ้ายมือบูม ลงพุ่นแล้วบ่ โอ้ เพิ่นตามเนาะ เพิ่นเห็นเนาะ
ไปต่อ เสียหลายอยู่เนาะ เมื่อคืนเจ้าเก่าที่นี่ละวะ เจ็บ
พอเดียวได้ อยู่กันเนี่ยใครเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดินดูก่อน
เดี๋ยวจะจุด
เอาไม้เซลฟี่ใส่มา เดี๋ยวผมจะตัดถ่ายให้ สรุปเพราะว่าเราก็ไปตัดต่ออยู่แล้ว มาถึง
สรุปผลงานครับ มื้อนี้ครับ ได้ประมาณจักจานใหญ่ๆ หนึ่งนี่แหละครับ อุปกรณ์มีไอ้ตัว <coughs> อิหยังก็นอ กระปุกน้ำยาล้างห้องน้ำครับ กับขวดโค้ก ขวดน้ำอัดลมขวดหนึ่ง เจาะรูระบายอากาศให้มันตายครับ นะครับ ผลงาน มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ก็สิได้แต่ละตัวนี่แหงนคอตั้งหมดเลยครับพี่น้องครับ ปวดคอด้วยครับ ปวดเอ็นคอด้วยครับ
โอ้ คลิปเนี่ยน้องเพชรกินในกดเข้ามาเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ
ไล่เรียงนี่ก่อนเหรอ
มีนะครับ ผลงานอยู่ทั้งหลังครับผม